ทุกคนเชื่อไหมคะว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตองเนี่ยไม่ใช่การที่จะเป็นยูทูบเบอร์ที่มียอด sub หลักล้าน
แต่ความฝันที่สูงสุดในชีวิตของตองคือการได้เปิดร้านเบเกอรี่เป็นของตัวเองค่ะทุกคน แต่ว่าที่เปิดไม่ได้เพราะว่าไม่มีงบเป็นของตัวเองไงก็เลยมาเปิดซ้อมมือก่อน
ตั้งชื่อ profile name ชื่อร้านใช่ไหมตั้งชื่อร้าน ร้านชื่อบอง บอง บองบอง ร้านชื่อบองบอง โอเคปะเริ่มกันเลย อ้าว มันจะสอนเราเล่นก่อนเหรอ โอเค ได้ สอนก็ได้ สอนก็ได้ อุ๊ย อะไรอะยินดีต้อนรับสู่ร้านเบเกอรี่ของคุณ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณเป็นจริงแล้ว คุณได้เปิดร้านเบเกอรี่เป็นของตัวเอง และคุณพร้อมที่จะนำขนมอบสดใหม่ มาวางขายทั่วเมือง อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ยังมีงานหนักมากมายรอคุณอยู่ข้างหน้า สร้างชื่อเสียงรับประสบการณ์ และประสบความสำเร็จในโลกแห่งการอบขนมกันเถอะ คุณต้องมีความรับผิดชอบมากมาย แต่คุณไม่ต้องกังวล คุณทำได้ เพราะนี่คือความฝันของคุณ ออเดอร์แรกของคุณกำลังรอคุณอยู่ จัดไป ว้าว นี่คือร้านเบเกอรี่แรกของเราโอ้เฮ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักมากอ่ะ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยอ่ะ ไปรับออเดอร์ที่บอร์ดได้เลย อันนี้คือออเดอร์แรกของเรานะฮะ ออเดอร์แรกของเราก็คือให้ทำขนมปัง 3 ชิ้นได้เลยจัดไป และนี่ก็คือเป็นสูตรขนมปังของร้านเรานะฮะ ไปเอาถาดมาใช่ไหม แล้วก็ แล้วไงต่อ ในสูตรมันไม่มีเนยไม่ใช่หรอ มั่วแหละ สอนมั่วปะเนี่ย ไม่ใช่แหละ สอนมั่วแล้วนายอ่ะ เอาเป็นว่าทำตามมันไปก่อนนะฮะ อุ้ยตาย ดูสิ คุณทำผิดออเดอร์แล้ว อ่ะก็มึงสอนกูให้กูกดอย่างเงี้ย มึงให้กูทำยังไงอะแต่ไม่ต้องห่วง ความผิดพลาดครั้งนี้สามารถแก้ไขได้ อ่ะ แก้ไขยังไง ก็คือการรีมูฟออกไปยังไงอะกดคลิกขวาเพื่อดูดมันออก โอเค <laughs> เออ ง่ายดีว่ะ ทีนี้คุณก็ทำขนมปังได้แล้ว ทีนี้มันใช้เท่าไหร่ 150 กรัม 1 2 3 น้ำ 60 ml ปุ๊บ นมอีก 60 ปุ๊บ น้ำตาล 3 กรัม 1 2 3 เรียบร้อย ทีนี้ก็เอาไปปั่น กดปั่นไปเลย แล้วก็รอ มีอย่างอื่นให้ทำระหว่างรอไหม กดเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยมีไหม โอเค 100 ละ ถ้ามัน mix เสร็จแล้วให้เอาถ้วยมาใส่ขนมปัง แล้วก็เอาไปที่นวดขนมปังตรงนี้ spacebar ให้มันเท่ากัน 1 2 ปะ แล้วก็นวดให้มันเข้าล็อก โอเคได้ นวดให้เข้าล็อก บอกเลยอย่างเซียน เซียนสุดๆ เอาถาดมาใส่ขนมปังได้เลย 1 2 แล้วก็ใส่ไปใน เตาอบ แค่นี้ก็รอ หอมมาก อยากกินเลยอ่ะ เฮ้ย กดสั่งกินก่อนหิว รอนานมากเลย เสร็จแล้ว ใส่ในกล่องนี้ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ออกไปจากร้านเพื่อไปส่งนะคะ ไปส่งขนมปัง เอาล่ะ ไปส่งขนมปังกัน ตายเร็ว ให้ตองขับรถหรอทำจริง โอ้ตาย เออตาย โอ้ my god ให้ขับจริงหรอ บ้าไปแล้ว โอ้โห พี่ โอ้โห เฮ้ย อย่าให้เราขับรถได้ไหมอ่ะ มันผิดกฎจราจรไปหลายกฎแล้วนะ ส่งตรงนี้หรอ ใช่ปะโอเค โอเค โอเค ดู <laughs> ขับ เฮ้ย โอ้โห ขับรถ โอเค มาส่งขนมปังครับ <laughs> ขับ ขับ เออโอเค Delivery มา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การทำขนมปังแล้วตอนนี้ คือการขับไปส่งเองนี่แหละ เริ่มวันใหม่ อันนี้เราต้องทำเองทั้งหมดแล้วนะคะ ลูกค้าต้องการขนมปังอันนี้ 5 อัน จัดไป ใช้ 250 กรัม น้ำอีก 100 ml นมอีก 100 ml ยีสต์ 10 กรัม ยีสต์ 10 กรัม ยีสต์ 1 2 เฮ้ย อันนี้น้ำตาล ตายแล้ว ดูดออก ดูดออก ต้องดูให้ดีก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะใส่ผิดแบบเรา แล้วก็เอาขนมปังออกมาจากเครื่องปั่น แล้วก็เอาไปนวด ขนมปังที่เราต้องการก็คือ อันนี้นะคะ เปาะ อย่างแม่น จึ๊บ แล้วก็นวด นวดน้อง ให้เป็นทรงที่ถูกต้องตามกฎฟิสิกส์ เซียนมากบอกเลย ลูกค้าจะได้กินขนมปังที่สดหอมอร่อยจากเราแน่นอน แล้วก็เอาเข้าอบ ชึบ แล้วก็รอ รอนานมาก <laughs> รอนานมากเลย รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้จะอยู่หนใดเจ้า เธอจะมา เธอจะมาเมื่อไรเจ้า โอเค เสร็จแล้ว เอาขนมปังใส่กล่อง เตรียมพร้อมไปส่งนะฮะ เตรียมพร้อมส่ง มา ไปส่งขนมปังกัน โอ้โหย ไปส่งขนมปังกันทุกคน ไป ไป อุ้ย มันส้มทาง ไปทางนี้ไม่ได้ ทางนี้ไม่ได้ ต้องไปทางนี้ ผิดกฎจราจรไปกี่กฎแล้วเนี่ย ออเดอร์ที่เราต้องไปส่งอยู่ไหนเนี่ย ขับตามทางไปก่อนนะทุกคน เหลือเวลาอีกตั้ง5นาที ไปทางไหนอะ เราต้องขับ โอ๊ย โอ้ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับผมมือใหม่หัดขับ มือใหม่หัดขับครับปกติผมอบแต่ขนมปังขอโทษครับเดี๋ยวโอ๊ยไปไม่ได้อะติดอะ ติดอะพี่เอาไปก่อนได้ไหมผมติดอะไปไม่ได้เดินต่อก็ไปไม่ไหวไปต่อก็ไปไม่ได้เลยตอนนี้ติดอะทุกคนมันติดโอ๊ยออกไม่ได้ด้วยติด เอาฝืนได้ไหมฝืนถอยรถฝืนตายละเวลา5 นาทีหมดเวลาไปกับตรงนี้ละพี่ <laughs> อีกนิดเดียวจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว พี่แล้วทำไมพี่ไม่ไปต่อโอ้ตายแล้วรอเรียกประกันเลยพี่เรียกประกันให้หน่อย จะหลุดแล้วอุ้ยอุ้ยจะหลุดปะจะหลุดแล้วปะ ถอยรถต่อไปถอยรถต่อไปขนมปังอีก3 นาทีอุ้ยหลุดแล้วได้ เดี๋ยวมาเคลียร์ที่หลังนะครับออเดอร์ของผมต้องมาก่อนเดี๋ยวมาเคลียร์ที่หลังนะครับขอโทษนะครับขอโทษที่ทำให้เกิดความวุ่นวายเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว้า ขอโทษครับขอโทษครับเดี๋ยวมาเคลียร์ประกันให้นะเทถึงแล้วเอ้ยส่งออเดอร์ครับ ไปชนรถเขาไปมั่วไปซั่วเลยเราวันแรกมาก็เหนื่อยขนาดนี้เหรอเนี่ยต่อไป ออเดอร์ต่อไปคืออะไรเอ่ยออเดอร์ต่อไปก็คือขนมปังทองเหรอใช้อะไรบ้างอะใช้แป้งข้าว1 กิโลแป้งข้าว1 กิโล1 2น้ำ400 ml 1 2 3 4นม200 ml 1 2เกลือ14 กรัม14เหรอ1 2 1 2 3 4น้ำตาล10 กรัม1 2โอเคเอาไปปั่นชึบ เรียบร้อยเอาไปนวดกันต่อค่ะทุกคน บีนวด นี่ เซียนสุดๆบอกเลยแล้วก็เอาเข้าอบ ชึบ เรียบร้อยแล้วก็รอนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วก็เอาไปส่งกันทุกคน ไป รอบนี้ต้องไปส่งที่ไหนเอ่ยรอบนี้เราต้องไปส่งที่ไกลอยู่โอเค มา ไปส่งเบเกอรี่ก่อนนะทุกคนรอบนี้สัญญาว่าจะไม่ขับรถผิดกฎจราจร อีกเป็นรอบที่3เกือบแล้วดีนะในเกมนี้ไม่มีแบบว่าตำรวจจับอ่ะบอกเลยถ้ามีตำรวจจับอ่ะ โดน ไปแบบเป็นหมื่นข้อหาโดนไปเป็นหมื่นข้อหาแล้วมั้งเนี่ย นี่ easy บอกเลยรอบนี้ easy อะบอกเลยว่ารอบนี้ easy สุดๆ นี่ มาส่งแล้วครับ ที่เดิมเลยปะเนี่ย เออ เจ้าประจำเจ้าประจำ ส่งขนมปังครับ ออเดอร์ต่อไปของเราจะเป็น เฮ้ย มีสองอันเหรอ มวนกรุบแล้วงานนี้ เรารับออเดอร์นี้มานะฮะ อ่ะ ออเดอร์นี้ทำเป็นขนมปัง old fashion เอาเป็นว่าใช้น้ำ640 ml หู640 เลยเหรอ น้ำเยอะขนาดนี้ ขนมปังไม่เหลวเหรอ อ๋อ ถึงน้ำจะเยอะแต่ว่าแป้งขนมปังตั้ง 800 เลยนะฮะ แป้ง 820 ชึบ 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 แล้วก็ sourdough เหรอ อ๋อ เรากำลังจะทำขนมปัง sourdough ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ นี่ไง sourdough ใช้ sourdough 300 ml 1 2 3 แล้วก็เอาไปปั่น ในที่สุดเราก็ได้ลองทำขนมปัง sourdough กับเขาบ้างสักที yes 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 รอนะคะรอ อันนี้คือ mix เสร็จแล้วเหรอ ถือว่าเสร็จแล้วแล้วกัน อ่ะ โอเค แล้วก็เอาไปทำอะไรอะอะไรคือ 200 องศา คืออบเลยเหรอ จริงปะเนี่ย ไม่ มันไม่ต้องนวดขึงๆเหรอ มีสูตรปะสูตร สูตร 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 สูตรอาหาร สูตร สูตร สูตรปโนว่ะ สูตรอาหาร สูตรอาหารคือ complete put the bread pan to sharp it อ่ะ คือมันไม่ต้องนวด มันใส่อันนี้เหรอ อ๋อ โอเค ว้าย โอ้โห ว่าแล้ว easy สุดๆ แล้วก็เอาอบปะ โอเค ง่ายแล้วทีนี้ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้บอกเลยว่านี่จะเป็นนักอบขนมปังอันดับหนึ่งในโลก รอนานเหมือนกันนะ หลับได้เลยนะเนี่ย เรารับออเดอร์สองออเดอร์ติดกันไม่ได้หรอ มันรับได้ทีละออเดอร์หรอ เสร็จยัง เสร็จยัง โอเค เสร็จแล้ว เรียบร้อย เอามาใส่นี่ พร้อมส่งฮะ ขนมปังพร้อมส่งแล้วฮะ และรอบนี้เราต้องไปที่อ๋อไม่ไกลไม่ไกล easy นิดเดียว ไป ไปเลย ขับตรงไปเลยเนี่ย ง่ายนิดเดียวรอบนี้บอกเลยจะไม่ขับชนใครแน่นอนบอกเลย รถมันเอียงเนาะไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมโอเค นี่เห็นไหม ง่ายนิดเดียวเซียนขับรถมาแล้วจ้า โอ้ยโอ้ยเลยเลยเลยส่งออเดอร์ครับ ก็วันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กับร้านขนมปังบองบองนะ <laughs> บอกเลยว่าต้องไปเรียนขับรถอีกเยอะเลย ไม่ได้เรียนทำขนมปังนะคะ เรียนขับรถสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ตองด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ See you.